ย่ำตบครับ
อย่างนี้นะ อ่ะ
ก้าวตบก้าวตบ
ก้าวก้าวไม่กระโดดอะเอาเป็นว่า
อ่าไม่ต้องกระโดด
แต่ถ้าใครแข็งแรงจะกระโดดได้ไม่มีปัญหานะ อ้าว สวัสดีสวัสดีห้าสิบยังฟิตได้บาย บายใครคะ
โค้ชพี่ตุ้มครับผม
และโค้ชพี่กุ้งค่ะคุณพ่อคุณแม่ลูกสองวัย
ครับผม
ห้าสิบห้าและห้าสิบหกกำลังจะเป็นคุณ
ครับ คุณปู
และคุณย่า
วันนี้เรามา burn ไขมันกัน สิบหก นาที สิบหก ท่าเหมือนเดิมนะครับมา
ไป
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สิบหก นาที
ค่ะ
นะครับโอเค
หกนาที burn
เตรียมตัว
burn ไขมัน
โอเค อ่าท่าที่หนึ่งเราเดินย่ำ อ่าแกว่งแขนไปด้วยนะครับเดินย่ำแกว่งแขนไปด้วย
เริ่มเริ่ม อ่าแกว่งแขนให้ต่อมน้ำเหลืองใต้จักแร้เราทำงานไป เออ ยิ้มด้วยนะ ออกกำลังกายไปยิ้มไปเนี่ยออกกำลังกายให้มีความสุขค่ะ
อ่า
โค้ชพี่กุ้งชอบตอนออกกำลังกายที่สุดเลยพี่ตุ้มชอบตอนออกกำลังกายเพราะว่าเราเนี่ยรู้สึกได้ขยับตัวรู้สึกมี
อะดรีนาลีนมันหลั่ง
มีพลังงานแล้วเรารู้สึกว่าเราได้ยิ้มด้วยเออ
ครับ
ใครจะมาออกกำลังกายหน้ากล้องแล้วบึ้งถูกปะเออเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุข
เหนื่อย
ชอบชอบ อ้าวแอมมี่มาแล้วสวัสดีแอมมี่จ้าที่รัก เช็คภาพเช็คเสียงให้โค้ชพี่กุ้งด้วยนะใครเพิ่งเข้ามานะ
โอเคท่าที่สอง
ภาพชัดกดหนึ่งเสียงชัดกดสองมา
เราจะยกเข่าสูง นะครับยกเข่าสูงยกแขนสูงนะท่าที่สองนะโอเคตอนนี้เราย่ำไว้ก่อนครับย่ำไว้ก่อน
อ้าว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  ให้คิดว่ากำลังเดินช้อปปิ้งอยู่ จะได้มีความสุข
ไปครับผมไป
อ่ะเขา แขนสูงขาสูง อ่ะ อ้าวอ้าว
อ่าเข่าสูงยกแขนขึ้นไป นะครับ
บางคนบอกเพิ่งออกมันจะขัดขัดหน่อยนะเหมือนแบบร่างกายมันเพิ่งจะขยับอะนะ ฝากกดแชร์กันด้วยนะคะคนที่เข้ามาแล้วพี่กุ้งฝากกดแชร์ด้วยนะ อ่ะ ไป
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไป ไป
โอเคอันต่อไปเดินตบนะครับอ่าเนี่ย
ไม่ต้องโดดไง
ไม่ไม่ต้องโดดนะครับก้าวตบก้าวตบแล้วกันนะครับ
ก้าวตบก้าวตบอันนี้เป็น burn แบบ
โอเคอ่าตอนนี้ย่ำไว้ครับย่ำไว้ย่ำไว้
burn แบบลดแรงกระแทกอ่าช่วงระหว่างพักย่ำไว้ย่ำไว้พี่โกสุมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะออกกำลังกายเบาๆค่ะ
ไปครับผมอ่า ย่ำตบครับ
อย่างนี้นะ อ่ะ
ก้าวตบก้าวตบ
ก้าวก้าวไม่กระโดดอะเอาเป็นว่า
อ่าไม่ต้องกระโดด
แต่ถ้าใครแข็งแรงจะกระโดดได้ไม่มีปัญหานะ อ้าว ไป
อุ้ย เมื่อยเหมือนกันนะ
เมื่อยสิคะเมื่อยมา <laughs> นี่ก็เริ่มเมื่อยละ
โอเค ถ้าเราไปนะครับมือไว้อย่างนี้นะครับก้าวไปข้างหลัง
พักพักช่วงนี้พัก
พร้อมอ่าอย่างนี้นะครับโอเคนะอ่าตอนนี้ย้ำไว้ก่อนครับ
อ๋อโอเค
ย้ำไว้ก่อนระหว่างพักตอนนี้ดื่มน้ำได้อย่าเดินไปก้าวข้างหน้ามากครับโค้ชพี่กุ้งมันขามันขาดครับ
โอเค ถอยมาถอยมา
โอเคไป ก้าวไปข้างหลังครับก้าวหลังก้าวหลังก้าวหลัง
ก้าวหลัง ทำผิด <laughs> เอ้า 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 อ้าวอาจได้ยินเสียงฉีดน้ำเล็กน้อยเข้าไปในจอ อ่ะ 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 อ่ะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
มีการรดน้ำต้นไม้อยู่แถวนี้อยู่ดี อ่ะ อ่ะ อ้าวอ้าว อ้าว อ้าวโอ้โหท่านี้ได้บริหารสะบักด้วยนะ
ใช่
สะบักหลังเนี่ยรู้สึกเลย มันเมื่อยนะยิ่งคนที่ใช้พวกคอมพวกอะไรอย่างนี้เนาะอ่า ใช้คอมใช้โทรศัพท์ เป็นการจดจ่อ
โอเคถ้าเราไปชก ชกก้าวหน้าอ่าชกแล้วก้าวไปข้างหน้า
อ๋อ โอเคเอาขาไปข้างหน้าขาไปข้างหน้า <laughs> น้องนุชสวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้ว
ไป
อ่ะ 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 ไป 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 ไป
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆขอให้ได้ขยับตัวขยับแข้งขยับขานะอืม อ่ะ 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 เอาเอา ถึงจะเมื่อยแต่เรายังไปได้อยู่ไม่หยุดอ่ะ อ่ะ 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 โคพี่ตุ้มอู้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห ถามใครครับโอเคถ้าเราไปเดิน
มี มีอู้ไหมมีอู้
ถอยถอยก้าวก้าวถอยถอยนะครับ
หน้าหน้าหลังหลังเออ
อ่าหน้าหน้าหลังหลังนะครับโอเค
อ่ะตอนนี้พักอยู่น้อง
ย้ำไว้ครับย้ำไว้
น้องทอยสวัสดีค่ะน้องทอย น้องทอยเช็คภาพเช็คเสียงให้ด้วยภาพชัดกดหนึ่งเสียงชัดกดสองมา
ไป หน้าหน้าหลังหลัง
เอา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 
อ่าแกว่งแขนไปด้วย
ให้คิดว่าเรากำลังเต้นอะไรมันๆอยู่ อ่า อ่ะแขนขยับนะ จะ ให้ต่อมน้ำเหลืองใต้จักรแลทำงานนะ อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว โอ้เล่นไปเล่นมามัน อ้าว หน้าหน้าหลังหลัง ท่านี้เนี่ยคนดูทีวีอยู่นะก็ทำได้นะ
ใช่
ลุกขึ้นมายืนดูทีวีแล้วก็ก้าวไปด้วยอยู่บ้าน เนาะ
โอเคท่าต่อไป
พักก่อนช่วงพักก็
นี่ครับ
ขยับเอาไว้
สามหนึ่ง
โอ้โห
สิบ
ซับซ้อนแล้ว
สองนี่
อาจจะไม่เข้าจังหวะเล็กน้อย
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองเริ่มแล้วครับ
ยังไม่เริ่มใช่ไหมนี่เริ่มแล้วเหรอ อ้าว
หนึ่งสองสามสี่
คิดว่า คิดว่าทำให้ดู
หนึ่งสองสามสี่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 
อันนี้ตัวเองไม่ค่อยถนัดพวกท่าอย่างนี้ อ่ะ ใครเดี๋ยวก่อน ใครเหมือนโค้ชพี่กุ้งก็ย่ำๆไปแล้วก็อย่างเงี้ยนะเออ
อ่าครบฟังดูจังหวะพี่ตุ้มครบด้วยกันหนึ่งสี่หนึ่งสองสาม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 สี่โอเค
ใคร อ่ะ มั่วแท้ เอาแต่มั่วแต่ได้ขยับอ่ะเออเออ
ท่าไป ท่าต่อไปนะครับ
ตามั่วอย่างนี้แหละ
อ่าทำให้ดีนะครับ
พี่วริศ
ย้ำไว้ครับย้ำไว้
พี่วริศมาแล้วพี่วริศเช็คภาพเช็คเสียงมาให้เรียบร้อยพี่วริศเล่นด้วยกันจ้า
ไป
ยกเข่าสูง ไฮนี่ไฮแปลว่าสูงนี่แปลว่าเข่า เริ่มยกไม่ขึ้นนะเนี่ย <laughs> เริ่มไม่ไฮเริ่มไม่ขึ้นค่อยๆทำค่ะ
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ค่อยๆทำค่อยๆทำ ไป ไป นิดนึง
ไปครับไป
ผ่านไปครึ่งทางแล้วใช่ไหม
แปดท่าแล้วครับแปดท่าแล้ว
แปดนาทีแล้วแปดท่า เนี่ยเราใช้เวลานิดเดียวนะออกกำลังอ่ะ
โอเคถ้าไปกางแขนนะครับกางขาไว้บิด บิดนะครับโอเคย้ำไว้ครับย้ำไว้ย้ำไว้ก่อน
เดี๋ยวพอเริ่มแล้วบอกนะ
อ่ะฟังสัญญาณครับมาตืดตืดตืดเนี่ย
อ่ะ พี่โปเช็คภาพเช็คเสียงให้น้องด้วยจ้าภาพชัดกดหนึ่งเสียงชัดกดสองมาให้หน่อยนะ
ไป
แล้วเล่นด้วยกัน อึบ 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 ทำตามจังหวะเรานะคะไม่พร้อมกันไม่เป็นไรนะขอให้ได้ทำโอ้โดนโดนท่านนี้ ได้ทั้งเอวได้ทั้งขารู้สึกเลย ไป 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 นิดนึง เออ ไป
โอเคถ้าเราไป
พักพักพักพี่อ้อยสวัสดี
แตะ นะครับเหมือนเตะตะกร้อซ้ายขวา
พี่อ้อยมาแล้ว
นะครับเหมือนเตะตะกร้อซ้ายขวานะครับย่ำไว้ครับ
พี่อ้อยเล่นด้วยกันจ้ะพี่อ้อย
หนึ่งตัวกางแขนออกไป
ป่ะเหมือนเตะตะกร้อทรงตัวดีๆไม่งั้นเนี่ยเราจะรับลูกตะกร้อไม่ได้แล้วเราจะหงายท้องด้วย อันนี้บอกตัวเอง อ่ะอ่ะไปไป ไป ไป เอาเอาเอาเตะเตะเตะ เตะ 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 นิดนึง เตะหน่อยเตะหน่อยอึ๊บขาซ้ายนี่ยกไม่ค่อยขึ้นแล้วเนี่ยเอ้ยเอ้ยเริ่มหนักเริ่มหนักแต่เราไปอยู่
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสู้ๆครับสู้ๆ
เล่นด้วยกันค่ะเล่นด้วยกัน น้องแอมเล่นด้วยกันน้องแอม
โอเคเมื่อกี้เราเตะแปรใช่ไหมทีนี้เราจะเหมือนกับอ่าเห็นไหม
โอ้โคลามาก เตะไปข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เตะหลัง นะครับโอเคย้ำไว้ครับ
ย่ำไว้ย่ำไว้ ย่ำไว้ก่อนเป็นช่วงพักเราก็คือย่ำ พอพี่ตุ้มบอกเริ่มเราไป
ไป
ไป อ่ะข้างหลังข้างหลัง อ่ะ ไป จริงๆเนี่ยมันเป็นการเบิร์นแบบเบาๆเองนะ แต่มันก็เหนื่อย
มันเป็นการเคลื่อนไหวตลอดไง
เออมันแบบเราไม่ต้องกระโดดเพราะว่าบางคนกระโดดไม่ได้ไง ข้อเท้าอาจจะแบบไม่ดีใช่ไหม ก็ ทำแบบนี้เอา อ่ะ อ่ะ ไปไป นิดนึง ไป ไป ไป
โอเคถ้าไปเราชกย่อชกย่อชก
โอ้ โอ้
ย่อชกนะครับโอเคชกเป็นตรง
พี่ น้องพลอยบอก
แยบอะครับแยบแยบเรียกว่าแยบ
น้องพลอยบอกว่าฟิตมากครับทำตามขอจิบชาหน่อยช่วยเพิ่มการเผาผลาญนิดนึง
ย้ำไว้ครับย้ำไว้ใครที่นั่นนะครับโอเคหนึ่งตัว
ย้ำไว้
ไปย่อชก
เออ
ชกเป็นตรงชกเป็นตรง
เออ ไป เดี๋ยวหน้าขาดหน้าขาดชกไปชกมาหน้าขาด อ่ะ ไป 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 อ่ะ อ่ะใครยังอยู่ด้วยกันตอนนี้กดห้ามาหน่อยแล้ว กองเชียร์กองเชียร์กดห้ามาหน่อยถ้ายังไม่ได้เล่นกดห้ามาหน่อย คนเล่นถ้ากดได้ก็กด
โยกด้วยนะครับโยก
และกดไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยกดเออ อยู่ด้วยกันกดห้ามานิดนึงค่ะ อ่ะไป ไป ไปใครผ่านไปผ่านมากดห้ามานิดนึงไป
โอเคอันต่อไปเรา
ไป
ฮุกฮุก ฮุกเวียงเป้าหมายคือกกหู
โอเค อ่ะ
นะครับกกหูโยกตัวย่อตัวโยกไปด้วยนะครับโอเค
น้องหนึ่งสวัสดีค่ะน้องหนึ่งเต็มตัวเต็มตัว
อ่ะ ตัว ไป
อึ๊บ
ย่อฮุก
อึ๊บ
อ่า
อึ๊บ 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 ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะฝากแชร์ด้วยเอ้ยเป้าหมายกคู เออของคู่ต่อสู้ไปเอาให้คางหันไปเลย หน้าหันไปเลยเออเออ
เคยเห็นไหมนักมวยที่เวลาโดนปุ๊บแล้วเนี่ยโดนเขากกหูอ่ะอ่าหมัดนี้เป็นหมัดน็อกเลยนะ
เออ เออจ้ะ โดนแน่ไป
เมื่อกี้เราแยบเลยนะเราเปิดทางทีนี้เราฮุก
ไป ฮุก ฮุกนี่แปลว่าตะขอนะเกี่ยวเกี่ยวอะไรอย่างนี้ไหมฮุก
ใช่ ใช่
หรือไงเออ
ฮุกก็คือตะขออ่ะ
อ่ะเก่งกลางลำตัวด้วยนะอ่ะ เออ เออ สวัสดีครับน้องหนึ่ง
โอเคอันต่อไปเราจะเสย uppercut
จอดับจอดับ
อ่า upper คือเสยขึ้นเห็นไหมครับ อ่านะครับย่ำไว้
ย้ำไว้ย้ำไว้ ย้ำไว้ย้ำไว้ กลับมากลับมา
ไป เสยขึ้น
อ่ะพี่อ้อยกดห้ามาให้
เสย
เอ้ยจ้า จ้า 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 จ้าไป ไป ไป สู้ๆค่ะขอบคุณทุกคนที่กดห้ามานะกองเชียร์ อีกสามท่าใช่ไหม เอ้าเอ้า
สองท่าครับสามท่าคือรวมท่านี้
อีกสองท่า เอ้าเอ้า โอ้โอ้จริงๆแป๊บเดียวนะใช้เวลาแป๊บเดียวก็ burn ได้เออเอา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  เอาเอา นิดนึงเสยค้างไปเลยเอาเอาโอ้
โอเค ดึงมาตีเข่า
ถ้าง่ายๆอย่างนี้แต่แต่ว่าเหนื่อยนะ
ดึงมาตีเข่านะครับ
อ่ะมามาใครอยู่กดห้ามาหน่อยมา กดห้ามาอ่าเราอยู่เรากด
ย้ำไว้ครับย้ำไว้
ยังไว้ยังไว้ยังไว้กำลัง burn กำลัง burn <laughs> อ่ะ
ดึงมาตีเข่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนเข่าเข้าไปเอ้า เอ้าเอ้า เอ้า เอ้าเอ้าโอ้ย ท่าสุดท้ายน่ะใช่ไหม
ยังครับอีกท่าหนึ่ง
อ๋อเอาเมื่อกี้บอกรวมท่าโอเค โอเค
เมื่อกี้บอกว่าสามท่ารวมท่าเมื่อกี้ไง
อ๋อได้ยินว่าสองได้ยินผิดไปแล้วเพราะตอนเหนื่อยหูมันจะแบบ
หูหูแววหูอื้อ
หูดับ เขาเรียกว่าเหนื่อยปุ๊บหูดับเลย เอา เอาเอาเกือบแล้วค่ะใครยังอยู่ด้วยกันเกือบแล้วอีกนิดเดีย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 ว เอ้ย อ่ะไป ไป ไปอีกนิดเดียวไป ไป
โอเคถ้าเราไปเรา
พอ
เราเนี่ยนะครับชกเข้าไปชกเข้าไปแล้วก็ก้าวขาเร็วๆด้วย
สิบชานิดเดียว อ๋อเร็ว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 
อ่าย่ำขาอยู่ที่เร็วๆ
อันนี้คือท่าสุดท้าย
ใช่
โอเค
มา ตัว
มีกำลังใจ เคยเห็นเขาชกนวมที่กระเด้งกระเด้งไหม
อ่ะไป
อ่า
ชกย่ำขาไป
ชกไวๆชกไวๆ ไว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 เราย่ำขาไปด้วย
จำขาไปด้วยเหมือนกับวิ่งเหยาะ
ไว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 
ๆไป อีกหน่อยนึง
แล้วแค่นิดเดียวเอง
สู้ๆอีกนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว
คุณทำได้คุณสวยหัวไหล่สวยหน้าท้องแฟบขาสวย
หุ่นดี เออ ใส่ชุดอะไรก็สวย
แขนสวย ชุดบิกินี่ก็สวยชุดอะไรก็สวย
เออ ชุดไปวัดก็สวยนะ
ชุดราตรีก็สวย
อ่ามีคนบอกว่าอยากใส่ชุดไปวัดสวยๆอ่า
ชุดไปวัดก็สวย ชุดไหนสวยหมด อยู่บ้านยังสวยเลย
อ่า อ่า
นิดนึง
นิดนึง
นิดนึงสู้ๆครับอีกหน่อยนึงหน่อย
ไป
หน่อยเร็ว
ไป ไป
หน่อยนึง
ไป
หน่อยนึง
ไป
หน่อยนี่สี่สามสองหนึ่งโอเค
ไป เย้
อ่ะย้ำไว้อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดนะครับ
ตบมือให้ตัวเอง
คูดาวก่อนนิดนึงย้ำไว้ก่อน
ดีใจดีใจกับตัวเองนะเหนื่อยแล้ว <laughs> จริงๆแล้วใช้เวลานิดเดียวเนาะโค้ชพี่ตุ้ม
ใช่
ใครที่แบบไม่สะดวกออกตอนนี้แชร์เก็บไว้แล้วก็
อ่ะ
ก่อนที่จะอาบน้ำนอนนะคะก็คือมาเล่นสักแป๊บนึงแล้วก็นั่งพัก
ครับ
เดินไปเดินมาหรืออะไรแบบนี้ก็ได้
อย่าเพิ่งหยุดนะ
แล้วก็
คูดาวก่อน
แล้วก็ค่อยไปอาบน้ำ
ครับ
แล้วก็ค่อยนอนเอออย่างนี้ก็ได้เพราะว่ามันใช้เวลาแค่สิบกว่านาทีเองสิบแปดนาทีเอ้ยสิบหกนาทีนิดเดียว
ใช่
นะ
ครับ
อันนี้เรารวมคุยกันด้วย
ครับ
แล้วก็ถ้าใครเนี่ย เอ่อไม่มีเพื่อนเล่นก็เล่นตามเราเนี่ยแหละค่ะเออ
อ่า เราคูดาวกันก่อนนิดนึงนะครับเพื่อให้ร่างกายมันวอร์มก่อนอย่าเพิ่งหยุดทีเดียวนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเกิดปัญหานะครับ
ก็เล่นตาม ค่อยๆค่อยๆ พี่วลิศพี่วลิศบอกว่าเหนื่อยจริงๆพี่หนูก็เหนื่อย
อ่า
<laughs> ดูดิพูดแล้วไม่รู้เรื่องแล้วนะคะอ่า
อ่ะโอเค
เอาชามาจิบเบาๆค่ะจิบเบาๆอืม